อดีตนายกเทศมนตรีโตรอนโตเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง ร็อบ ฟอร์ด อดีตนายกเทศมนตรีโตรอนโตเสียชีวิตจากโรคมะเร็งขณะอายุได้ 46 ปี นักการเมืองรายนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วหลังวิดีโอสูบโคเคนของเขาหลุดออกมาเมื่อปี 2013 ร็อบตกเป็นเป้าของสื่อจากชีวิตทางการเมืองหลากสีสันหลายรสชาติ ซึ่งเริ่มต้นจากการเป็นสมาชิกสภาเมืองโตรอนโตในปี 2000 จากนั้นก็ได้รับเลือกให้เป็นนายกเทศมนตรีในปี 2010 คำครหาจากฝ่ายตรงข้ามไปไกลมากกว่าแค่เรื่องทางการเมือง เนื่องจากเรื่องอื้อฉาวที่ร็อบหนีไปไม่พ้น ดูเหมือนว่ายาเสพติดจะเป็นจุดจบที่ทำให้เขาต้องจนมุมต่อข้อกล่าวหา เนื่องจากพฤติกรรมเมามายในที่สาธารณะ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าเขาได้สูบโคเคนในปี 2013 ซึ่งเขาได้ออกมาปฏิเสธแม้จะมีหลักฐานเป็นวิดีโอ ไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวเกี่ยวกับข่าวแบบนี้มาสักเท่าไหร่ เขาก็ไม่ท้อ จนในปี 2014 ร็อบเริ่มมีปัญหาทางสุขภาพ และถูกวินิจฉัยว่าเป็นไลโปซาโคมามะเร็งของเนื้อเยื่อไขมัน ร็อบยังคงสามารถเอาชนะการเลือกตั้ง และได้นั่งในสภาเทศบาลเมืองโตรอนโตอีกครั้ง เขาจะถูกจดจำว่าเป็นนักการเมืองชื่อดังที่ต้องต่อสู้กับปีศาจของตัวเองมากกว่าการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ เราคงไม่ได้พบนักการเมืองท่านใดที่มีสีสันมากกว่าร็อบ ฟอร์ดภายในช่วงชีวิตนี้